มาดูกันในคลิปนี้ค่ะ อิงจะพาไปอัปเดตเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์สยองขวัญ พร้อมหนีเหล่าซอมบี้สุดระห่ำกับเหล่าเกมที่ดูคล้ายกับเกม Resident Evil กัน เผื่อว่าใครเนี่ยชอบแนวนี้จะได้ไปติดตามกันเพิ่มได้เลยนะ และในวันนี้นะคะ อิงได้จัดเต็มมาแนะนำกันถึง สิบ เกมด้วยกันเลย ใครที่ดูแล้วเนี่ยเกิดชอบในเกมแนวนี้ยังไงก็มากดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูกันเลยนะคะว่ามีเกมอะไรกันบ้างค่ะ มาดูเกมแรกกันเลย ถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงความขลังของเกม Resident Evil ในยุคคลาสสิกเนี่ย เกมนี้ก็คือร่างอวตารที่แท้จริงในคราบของกราฟิกในยุคปัจจุบันกันเลยค่ะ ด้านตัวเกมเนี่ยเขาจะพาเราย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ภายในเมืองยุโรปที่ถูกหมอกปริศนาปกคลุม จนเปลี่ยนให้เหล่าคนและก็สิ่งมีชีวิตนั้นกลายเป็นศพเดินได้ไปทั้งเมือง จัดเต็มมาทั้งมุมกล้องแบบ fixed camera และการบังคับแบบ tank control ที่ชวนให้คิดถึงวันๆสุดๆเลยซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราจะได้เล่นเป็นสองตัวละครที่มีเส้นเรื่องต่างกัน ทั้งตำรวจสาวที่ออกตามหาพ่อของเธอ และก็อดีตหน่วยรบที่ตามหาคู่มั่น ด้านระบบภายในเกมนี้ได้ใส่มาครบทั้งการแก้ไขปริศนา การบริหารไอเทมอันจำกัด และการวิ่งหาห้อง save เพื่อพักหายใจกัน ส่วนเหล่าศัตรูนั้นก็มีตั้งแต่ซอมบี้ธรรมดาไปจนถึงสัตว์กลายพันธุ์สยองสยองกันเลยค่ะ ในฉากภายในเกมนี้ก็มีการเก็บรายละเอียดมาโคตรดีเลยนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาเสพเกม feel อารมณ์แบบเอาชีวิตรอดแบบต้นตำรับ แต่ขอภาพสวยๆดูดี เกมนี้ก็ถือว่าน่าเล่นไม่เบาเลยค่ะ ไปดูกันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Ground Zero ที่จะพาคุณเนี่ยไปสัมผัสฝันร้ายหลังวันสิ้นโลกในปูซานประเทศเกาหลีกัน เรื่องราวภายในเกมนี้เนี่ยก็ได้เริ่มจากอุกกาบาตปริศนาพุ่งชนเมืองจนพังพินาศ เรานั้นก็ต้องมารับบทเป็นหน่วยรบพิเศษ เพื่อเข้าไปสืบหาความจริงภายในซากเมืองที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด ตัวเกมนี้เนี่ยเขาก็มาในสไตล์เรโทรสุดคลาสสิก มีทั้งมุมกล้องแบบ fixed camera และยังมีฉากหลัง pre-render ที่ดูสวยงามแต่แฝงไปด้วยความสยองทุกมุมตึกจุดเด่นภายในเกมนี้ก็มีความแตกต่างจากเกม Resident Evil คือตัวละครเอกของเรานั้นก็เป็นสายบู๊มืออาชีพ มีทั้งทักษะการยิง การเตะต่อย แล้วก็การเคาน์เตอร์สวนกลับที่ดูดุดันสะใจ ยิ่งทำการสังหารเหล่าศัตรูได้แนบเนียนเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งได้แต้มมาอัปเกรดอาวุธให้ดูเทพมากขึ้น เพื่อไปฟัดกับเหล่าบอสตัวยักษ์ที่รอขย่ำเราอยู่กลางเมืองนั่นเองค่ะ แถมยังมีเหล่าชุด costume ปริศนา และยังมีฉากจบหลากหลายแบบให้กลับมาเล่นได้ซ้ำ ตามในสไตล์เกมสยองขวัญแบบยุค เก้าสิบ กันแบบเป๊ะๆเลยใครที่ชอบในบรรยากาศสยองขวัญแบบเอเชียแบบนี้แล้วก็อยากลองสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดด้วยทักษะการต่อสู้สุดเท่ บอกเลยนะคะว่าต้องโดนเกมนี้กันเลยนะ ส่วนในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องไปติดอยู่ในลูปนรกที่ตายกี่ครั้งก็ต้องฟื้นมาหลอนที่เดิม ก็ต้องมาดูเกมนี้กันเลยกับเกมที่มีชื่อว่า Fear The Timeloop เกมนี้เนี่ยเราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับบาดแผลฉกรรจ์ที่มีเวลาให้แค่ สิบห้า นาทีก่อนตาย เพื่อหาทางรอดจากสัตว์ประหลาดในโรงพยาบาลลึกลับ ซึ่งตัวเกมเขาก็ได้ชูโรงเรื่องของความตายไม่ใช่จุดจบ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องฟื้นมาพร้อมกับความทรงจำและทักษะ skill ใหม่ๆเพื่อไปต่อได้ไกลมากขึ้น ระบบภายในเกมนี้มีการปรับแต่งความสามารถได้หลากหลาย และยังมีคำพูดของตัวละครที่เปลี่ยนไปตาม loop ที่เราเจอ แถมยังมีทางเดินแบบ Metroidvania ที่เราเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาไขความลับในห้องเดิมๆ ด้วย skill ที่เจ๋งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่บีบคั้นหัวใจแล้วก็ต้องมาแข่งกับเวลาแบบนี้เนี่ย บอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยจะทำให้คุณลุ้นตลอดเวลา ซึ่งถือว่าน่าท้าทายไม่น้อยเลยนะ สำหรับในเกมต่อมาเนี่ยก็มีชื่อว่า Liminal Point ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความสยองเชิงจิตวิทยาบนเกาะร้างสุดอ้างว้างกัน เราจะมารับบทเป็นไลลา ร็อกสตาร์สาวที่ออกตามหาเพื่อนร่วมวง ภายในบรรยากาศที่มีเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความฝันร้าย ซึ่งเกมนี้นะคะ เขาก็ได้ใช้มุมมองแบบ isometric ที่มีภาพสวยสะกดตามากเลยค่ะ แต่แฝงไปด้วยความกดดัน และก็เหล่าศัตรูที่ดูบิดเบี้ยวเกินจะเข้าใจ หัวใจหลักของเกมนี้เนี่ยคือระบบ Survival Horror ขนาดแท้ที่มีทั้งทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ช่องเก็บของที่ดูน้อยนิด และก็มีการกางแผนที่เพื่อเอาชีวิตรอด ทางผู้เล่นนั้นจะได้สำรวจตั้งแต่คฤหาสน์เก่าแก่ไปจนถึงทางระบายน้ำที่ดูมืดมิด พร้อมเสียงประกอบเกมที่ชวนขนหัวลุกกันตลอดเวลากันเลยนะสำหรับใครนะคะที่ชอบงานภาพในสไตล์นี้ และยังมีเนื้อเรื่องสาย dark ที่เน้นสำรวจจิตใจของตัวละครเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณหลอนจนลืมไม่ลงกันเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกม Heaven Dust เกมที่ทีมพัฒนาเขาเนี่ยมีการประกาศชัดเจนเลยนะคะว่านี่คือจดหมายรักถึงแฟนเกม Resident Evil ยุค เก้าสิบ กันเลย เรื่องราวภายในเกมนี้เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อไวรัสปริศนาหวังจะมาสร้างชีวิตอมตะดันกลายมาเป็นนรกบนดิน เปลี่ยนศูนย์วิจัยภายในคฤหาสน์ให้เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ เราที่ต้องตื่นขึ้นมาหาทางรอดในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกับดักสุดโหดนี้ พร้อมไขปริศนาสุดล้ำที่มาผสมผสานไปกับเนื้อเรื่องอย่างลงตัว แม้ว่าตัวละครจะดูมีความน่ารักแบบจิ๋วๆก็ตามนะคะ แต่ว่าบรรยากาศภายในเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้ใส่ความสิ้นหวังเข้ามาให้ดูท้าทายกันดี ด้านทรัพยากรภายในเกมนี้เนี่ยก็มีอยู่อย่างจำกัด และก็ยังมีความกดดันเอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะ ความเจ๋งภายในเกมนี้เนี่ยคือฉากจบมีหลากหลายแบบกันเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราว่าจะหาทางหนีออกไปพร้อมความจริงที่ดูโหดร้ายกันได้ไหมสำหรับใครนะคะที่อยากย้อนวัยไปเสพ feeling แบบ RE แบบภาคแรกๆเนี่ยในแพ็กเกจที่ดูเล็กลง แต่ว่าความสนุกแบบจัดเต็มเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าห้ามพลาดกันเลยนะ เราไปดูอีกหนึ่งเกมสยองขวัญกับเกมที่มีชื่อว่า SIGNALIS นับว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเกมแนว classic horror ที่ดีกันเลยค่ะ โดยเกมนี้นะคะเราจะมารับบทเป็นเอลสเตอร์ หุ่นยนต์ replica ที่ตื่นขึ้นมา บนยานที่อับปางท่ามกลางดาวเคราะห์อันหนาวเหน็บเพื่อตามหาคู่หูที่หายไป ตัวเกมนี้เนี่ยก็ได้นำเสนองานภาพในสไตล์ retro tech ผสมผสานกับอนิเมะไซไฟยุค เก้าสิบ ที่ให้กลิ่นอายความสยองเชิงจิตวิทยา และจักรวาลวิทยาแบบจัดเต็ม ระบบการเล่นภายในเกมนี้เนี่ยถอดแบบ RE มาแบบเป๊ะๆเลยค่ะ ทั้งช่องเก็บของที่มีแค่ หก ช่อง การแก้ไขปริศนาที่ต้องใช้ไหวพริบ และการบริหารกระสุนที่โคตรจะกดดันกันเลย ด้านเนื้อเรื่องก็จะพาคุณดำดิ่งไปกับประเด็นเรื่องความทรงจำแล้วก็ตัวตน ท่ามกลางบรรยากาศที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรมาจารย์อย่างเดวิดลินช์ใครที่ชอบงานอาร์ตแบบดิบๆในสไตล์นี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาสัมผัสความหลอนที่ดูงดงามแต่บีบหัวใจแบบนี้ก็ลองไปติดตามเกมนี้กันดูได้ค่ะ และในเกมนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อยากจะมาแนะนำกัน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกม Resident Evil แบบเข้าเส้นกันเลย ก็ต้องไปติดตามเกมนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Them and Us โดยเกมนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ของอาริเซีย หญิงสาวที่รอดจากรถบัสคว่ำกลางป่า แต่กลับต้องมาติดในฝันร้ายที่กัดกินโลกความจริงความเจ๋งของเกมนี้เนี่ยคือการเลือกเล่นได้ทั้งแบบมุมกล้องแบบ fixed camera แบบคลาสสิก หรือว่าจะได้มุมมองข้ามไหล่แบบภาครีเมคก็จัดให้ได้ตามใจชอบตัวเกมนี้เนี่ยก็ดูโหดจัดด้วยระบบการยิงชิ้นส่วนเหล่าศัตรูให้หลุดกระเด็นไปได้ และไม่มีการนำทางใดๆ ซึ่งทางผู้เล่นเนี่ยก็ต้องใช้กึ่นในการเอาชีวิตรอดเองล้วนๆ มีทั้งระบบการแก้ไขปริศนาสุดท้าทาย และก็มี Easter egg ให้เหล่าแฟนเกมยุค เก้าสิบ เนี่ยที่เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว อยู่เต็มไปหมดให้เราได้ท้าทายกันอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครค้นหาความยากแบบไร้ปราณีแบบนี้ และก็อยากจะมากำหนดชะตาตัวเองผ่านตัวละคร และก็ฉากจบแบบหลากหลาย ยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมนี้ดูครบเครื่องไม่เบาเลยนะคะ มาแนะนำกันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Flesh Made Fear เกมที่ขอคารวะ Resident Evil ไตรภาคแรกบนเครื่องเล่น PlayStation หนึ่ง แบบจัดเต็มกันเลย โดยเกมนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นหน่วยรบพิเศษบุกคฤหาสน์ลับเพื่อกำจัดเหล่าอดีตสายลับ ซี ไอ เอ ที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองนั้นให้กลายมาเป็นนรกการทดลองตัวเกมนี้เขาก็ได้ดึงเสน่ห์ยุค เก้าสิบ มาอย่างครบเครื่อง ทั้งมุมกล้องแบบ fixed camera และก็ยังมีระบบจำกัดการเซฟที่ทำให้ทุกการตัดสินใจมีความหมาย ไฮไลท์ของเกมนี้เนี่ยเขาก็มีตัวละครให้เลือกเล่นอยู่ สอง ตัวที่มีค่า status ต่างกันอย่างชัดเจน เพิ่มความท้าทายในการกลับมาเล่นซ้ำได้เป็นอย่างดีกันเลยค่ะ ด้านอาวุธนั้นก็มีให้เลือกใช้กันตั้งแต่ปืนพก ยันปืนยิงลูกระเบิด แต่บอกเลยนะคะว่ากระสุนเนี่ยก็ยังมีอยู่น้อยนิดตามสไตล์ และเราก็ต้องมาบริหารทรัพยากรกันอย่างตัวโก่งกันเลยนะ ใครที่อยากมาสัมผัสความสยองยุคคลาสสิกที่ถูกตีความใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น และยังชอบแนวเนื้อเรื่องสายลับปนกับเหล่าสัตว์ประหลาดแบบนี้ต้องห้ามพลาดเกมนี้กันเลยนะ ในเกมต่อมาจะพาไปเปลี่ยนสวนสนุกร้างนั้นให้กลายมาเป็นนรกสุดหลอนในสไตล์เกม low poly กัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Crow Country เรานั้นจะมารับบทเป็นมาร่าฟอเรสที่ต้องเข้าไปไขปริศนาการหายตัวไปของเจ้าของสวนสนุก ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูเหมือนจะน่ารัก แต่แฝงไปด้วยความกลัวไว้ทุกมุม ตัวเกมนี้เนี่ยมีการเน้นการแก้ไขปริศนาและก็การเดินสำรวจแบบ Backtracking เพื่อปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆ เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกม Resident Evil ในยุค PlayStation หนึ่ง กันเลยค่ะความเจ๋งภายในเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องแบบชิลๆ เขาก็มี Exploration Mode ที่จะไม่มีเหล่ามอนสเตอร์ มาไล่กวดให้เราต้องหัวใจวาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายลุย ก็ต้องมาเตรียมตัวพบกับความจริงสุด dark ของความโลภที่เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายมาเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยว ซึ่งเกมนี้นะคะ เขาก็ดูทำถึงทั้งงานอาร์ตและก็บรรยากาศกันเลยนะ ใครที่ชอบในเกมแนวสืบสวนสอบสวนที่มีกลิ่นอายความสยองยุคเก่าแบบนี้ ก็น่าติดตามเกมนี้ไม่น้อยเลยนะคะ มาปิดท้ายกับเกมที่มีชื่อว่า Tormented Souls ที่นับว่าเป็นเกมปลุกวิญญาณความหลอนแบบ Resident Evil และก็ Silent Hill ให้กลับมาผงาดกันอีกครั้งเลยค่ะ โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นแคโรไลน์ที่ตื่นขึ้นมาในคฤหาสน์ร้างกึ่งโรงพยาบาลในสภาพที่ถูกถอดเสื้อผ้า และต่อท่อช่วยชีวิตไว้ในอ่างน้ำ ตัวเกมนี้เนี่ยเขาก็ใช้มุมมองแบบ fixed camera แบบ dynamic ที่มีภาพสวยคมชัด และยังดูสมจริง แต่ยังคงความกดดันของมุมมืดที่มองไม่เห็นเหล่าศัตรูเอาไว้เป๊ะๆด้านจุดเด่นเนี่ยคือการไขปริศนาภายในเกมนี้ที่ถูกออกแบบมาได้อย่างโหดแล้วก็ล้ำสุดๆเลย บางอันนั้นก็ต้องใช้ไอเทมข้ามมิติผ่านกระจกเพื่อเปลี่ยนโลกความจริง ด้านเหล่าศัตรูภายในเกมนี้บอกเลยนะคะว่ามีการดีไซน์ได้วิปริตและก็ดูน่ากลัวมาก ส่วนกระสุนภายในเกมนี้เนี่ยก็มีน้อยจนต้องคิดแล้วคิดอีกเลยนะคะว่าเราจะยิงออกไปหรือว่าจะวิ่งหนีกันดีนะ และนี่ก็คือเกมที่ดูพิสูจน์ว่าเป็นเกมแนว Survival Horror ยุคคลาสสิกที่ยังไม่ตาย แถมยังทำออกมาได้ดูน่าประทับใจจนขึ้นแท่นว่าเป็นเกมที่แฟนๆ Resident Evil เนี่ยต้องมีติดเครื่องกันไว้เลยนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาสัมผัสความสยองที่เข้าถึงรากเหง้าดั้งเดิมแบบเน้นๆแบบนี้ บอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยรอต้อนรับคุณอยู่กันค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็ได้มาแนะนำครบทั้ง สิบ เกมกันไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายเกมเลยที่น่าสนใจ ดูแล้วเนี่ยถูกใจเกมไหนกันบ้างก็อย่าลืมไปสอยกัน แล้วก็มาคอมเมนต์บอกอีกใต้คลิปนี้กันด้วย ถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนี้กันไว้จะได้มาอัปเดตเกมสนุกกันต่อ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ